นี่คืออาหารมื้อแรกของเราเหรอ เยี่ยมไปเลย ว้าว เค้กอลังการมาก ฉันหวังว่าฉันจะได้กินมัน ฉันอาจจะไม่ไหวแล้ว เราเข้ากินกันเถอะ ใจเย็นจูลี่ เรายังไม่ดูการ์ดของเราเลย เอานี่เอาไป อเล็กซ์พูดถูก มาดูการ์ดกันเถอะ เยี่ยม ฉันได้เลีย ส่วนฉันได้การ์ด อ๋อแต่เป็นว่าฉันถูกห้ามไม่ทำอะไรเลย เซ็งสุดๆ แต่ฉันจะยอมนั่งอยู่เฉยๆได้ไง อย่างน้อยก็ขอให้ฉันได้กินครีม อืม อร่อยจัง นี่มันผิดกฎนะจูลี่ เธอทำแบบนั้นไม่ได้ เธอห้ามทำแบบนั้นอีกนะ ไม่งั้นฉันจะไม่มีอะไรให้เหลือให้เลีย เยี่ยม นี่มันอร่อยสุดๆ ว้าว มันมีครีมเยอะมากเลย เธอเลียมันไม่รู้จบเลย โอ้พอได้แล้วอเล็กซ์ ตาฉันแล้ว มิล่าพูดถูก เธอกินเยอะนะวันนี้ ฉันมีครีมติดอยู่ที่จมูก เยี่ยมไปเลย ฉันได้กินเพิ่ม ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเธอ แต่ฉันมีบางอย่างที่ให้กินแน่นอน พระเจ้า นี่มันอร่อยมากเลย ตอนนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้ว ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว เราต้องเข้าไปขวางก่อนที่เธอจะกินหมด แบ่งให้เราด้วยนะ ฮะนั่นน่ะน้ำไม่ ฉันไม่แบ่ง งั้นเหรอ งั้นก็กินให้หมดนะมิล่า ปล่อยฉันอเล็กซ์ เธอมีครีมเต็มหน้าเลย นี่มันไม่ตลกเลยนะ ตอนนี้เธอก็จะได้มันเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เราอยากได้ไม่ใช่เหรอ เธอปาเข้าตาจูลี่จังๆ นั่นตลกสุดๆ แล้วเธอกำลังทำอะไรนะมิล่า เธอทำตัวเองนะ มาต่อกันเถอะ เรามีจานไหม
Okay.
ทางนี้ให้ฉันเปิดนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย มันคือกระบองเพชร ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย ฉันว่ามันมีหนามแหลมมากเลยอ๋อเจ็บจัง เธอไม่ควรจับกระบองเพชรด้วยมือเปล่านะ ดีนะที่ฉันมีพลาสเตอร์ มาพันนิ้วเธอกัน แล้วเข้า ขอบคุณมากนะ ฉันจะทำยังไงดีถ้าไม่มีเธออเล็กซ์ เอาละนะ ดีขึ้นเยอะเลย มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง เยี่ยม ฉันไม่ต้องยุ่งกับกระบองเพชร ไม่จริง ฉันต้องเลียมัน ส่วนฉันต้องกัด และฉันก็อยากดูมัน จัดการเลยมิล่ะ เอาไม่นะ เธอก่อนเลย ฉันอยากให้เธอนะ ฉันให้เธอ เอาไปสิ โอ้ยพอกันที หัวฉันหมุนเป็นลูกข่างเลย มาตัดสินกันอย่างยุติธรรมว่าใครจะชนะ เป็นความคิดที่ไม่เลวนะ มาลองดูกันจูลี่ เยี่ยมฉันชนะ เธอเริ่มก่อนเลยอเล็กซ์เธอไม่ต้องแนะนำกันได้ เราทำได้ดีไม่ต้องมีเธอ มันเจ็บมากมันกำลังข่วนลิ้นของฉันดูสิมันแทงลิ้นฉันเข้าไปแล้ว นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันก็แค่แกล้งพวกเธอแล้วพวกเธอก็เชื่อสนิทเลย ไม่ตลกเลยนะจูลี่เรียกทีสิ ไม่เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะฉันมีความคิดดีๆแล้ว เราก็แค่ต้องโกนหนามของกระบองเพชรออกแล้วมันจะได้ไม่แหลมอีกแล้ว ฉันว่าโหมดนี้มันอ่อนเกินไปฉันลองโหมดเทอร์โบ เยี่ยมมันต้องได้ผลแน่ๆอย่างนี้ฉันจัดการกับหนามได้แน่นอน เอาล่ะนะ พวกเธอดูสิมันได้ผล ฉันชอบมันฉันอยากตกแต่งกระบองเพชรเลยอ๋อพอสักที หนามมันกระเด็นมาที่เรา เสร็จแล้วเธอพูดว่าไงนะ อ๋อน่าอึดอัดจัง ใช่แล้วเร็วเข้าเล็กกระบองเพชรได้แล้ว ก็ได้ก็ได้แต่ฉันไม่กังวลแล้วเพราะตอนนี้แบบทดสอบมันไม่ได้ยากแล้วเรียบร้อยไม่ว่าฉันผัดวันประกันพรุ่งยังไงก็ถึงตาฉันแล้วฉันต้องรีบทำมันเร็วๆแล้วก็แค่ลืมมันเหมือนกับฝันร้ายอ้ายเหม็นเขียวสุดๆฉันไม่ชอบมันเลย มันตลกมากที่ได้ดู มิล่าเธอทำแบบนั้นได้ยังไงกัน อ๋อโทษทีนะอเล็กซ์ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ เก็บนี่ไม่เป็นบทเรียนสำหรับเธอเลย มาแล้วจานใหม่ของเรา เดี๋ยวฉันเปิดมันคือจุ๊บเปอร์จุ๊บยักษ์เยี่ยมไปเลย ว้าวอันบารัมเลย หวังว่าอย่างน้อยฉันจะได้เลีย มาสลับการ์ดกันเพื่อความยุติธรรมเถอะ เยี่ยมฉันได้กินอมยิ้ม ก็ฉันไม่ได้แม้แต่จะลอง เย้ฉันได้เลียจุ๊บปะจุ๊บ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย อย่าโมโหนะมิล่าก็มันช่วยไม่ได้ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว โทษทีอเล็กซ์แต่ฉันเป็นคนเริ่ม ก็ได้หลังจากเธอ อ้าเธอยังขยับมาใส่ฉันทำไม ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ จูลี่เธอกัดก้อนน้ำตาลไม่ได้นะ เธอกำลังทำอะไรนะเธอเสียสติไปแล้วเหรอ เธอไม่สามารถทุบจุ๊บจะไม่แตกได้นะ เดี๋ยวเราก็รู้กันฉันจะเอาค้อนปอนออกมา มีสติหน่อยสิจูลี่ฉันขอร้องละ ไม่มีทางค้อนปอนแตกละเอียดเลย แผนของเธอล้มเหลวเอาอมยิ้มมาให้ฉันฉันรู้วิธีจัดการมัน ฉันก็อยากเลียมันด้วย พอสักทีแต่เหมือนว่ามันต้องใช้เวลานานมากฉันไม่รู้ว่าทำอะไรดี บางทีทาเล็บดีไหม เสร็จแล้วทำอะไรต่อดีเดี๋ยวฉันของีบสักหน่อยไม่ยังไม่เสร็จอีกอเล็กซ์นี่มันนานกันไปแล้วนะมาเพิ่มความเร็วกันดีกว่า มิลาเอาอมยิ้มของฉันขึ้นมานะ ใจเย็นฉันไม่ได้เอามันไปไหนสักหน่อยฉันก็แค่อยากช่วยเธอ นี่มันเจ๋งมากเลย มันทำให้ฉันกินอมยิ้มได้เร็วมากขึ้น เยี่ยมมันกำลังหดเล็กลงเหลืออีกไม่เยอะแล้ว แบบนี้นะที่ฉันต้องการเอาอมยิ้มมาให้ฉันนะ เล็กมากเลย ขอบคุณกันสักหน่อยที่ยังเหลือให้ ขอบคุณอเล็กซ์นี่มันอะไรกัน มันมีอะไรอยู่ข้างในอมยิ้มด้วย รู้แล้วมันคือหมากฝรั่งโอ้เยี่ยมไปเลย นี่ไงล่ะฉันน่าจะได้กินมันจูเลียตเธอไม่ควรเป่าลูกโป่งใหญ่ขนาดนั้นนะ โอ้ไม่นะลูกโป่งแตกเลยอเล็กซ์ดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูก ฮ่าจูลี่หน้าเธอมีแต่หมากฝรั่ง เธอว่ามันมีกลิ่นอะไรเน่าๆแถวนี้ไหม ฉันได้กลิ่นมาจากใต้ฝา เออจูลี่เธอคิดถูกฉันกลัวที่จะจินตนาการว่าอะไรข้างในเธอเปิดฝาทำไมพวกเรากำลังจะขาดอากาศหายใจ แต่ต้องมีใครสักคนที่ต้องกินปลานี่อยู่ดีงั้นเรามารีบกันเถอะ เอาไม่นะฉันต้องเลียมัน ส่วนฉันต้องกัดมัน ไม่ต้องฉันมีความสุขสุดๆเลยเย้อ๋อหัวฉัน ฉันคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะสนุกเลยมิลล่า ถ้าเธอกังวลมากนะอเล็กซ์เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อีปลานี่จะดีกว่าถ้าไม่เข้าใกล้มัน ถ้าเปลี่ยนใจแล้วเหรอที่จะเลียมันไม่ได้นะ ก็ได้ก็ได้เราต้องเล่นตามกฎ ไม่ฉันขอเปลี่ยนใจฉันขอไม่เลียดีกว่า ทำไมล่ะ เพราะว่าฉันกลัวนะสิ แต่ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาดฉันจะพยายามอีกครั้งอเล็กซ์ไหวนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอนะ ฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วยสักหน่อย งั้นก็ตาเธอแล้วแต่เธอก็หนีไม่พ้นแล้ว เธอทำแบบนั้นทำไมจูลี่มันน่าขยะแขยงสุดๆตอนนี้เราก็เสมอกันแล้วอเล็กซ์ <laughs> ไงทุกคนในที่สุดเราก็กำลังจะเริ่ม challenge กันแล้วและฉันก็ดวงโหดตั้งแต่แรกฉันได้หมากฝรั่งห่อเดียวเอง และฉันได้มากกว่าเธอส่วนฉันได้ทั้งกองเลยอเล็กเธอนี่ไม่มีดวงจริงๆนะ แต่เธอจะได้เป็นคนแรกที่ได้กินหมากฝรั่งนะ อย่างน้อยก็ยังดี ฉันชอบหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าโดยเฉพาะรส bubble gum นี่เธอกำลังทำอะไรนะ
Awesome! Come on!
หมากฝรั่งเป็นของเธอนะแต่ฉันต้องเป็นคนเก็บขยะงั้นเหรอเอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ เลิกบ่นได้แล้วดูลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าก่อนสิ ฉันจะโชว์วิธีการกินหมากฝรั่งสุดเจ๋งให้พวกเธอดู พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถเล่นกับลูกโป่งแบบนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่จะทำได้ ว้าวนั่นเยี่ยมไปเลยอเล็ก เธอทำได้ดีมาก
Okay.
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอากระดาษห่อออกก่อน และฉันก็มีทริคดีๆที่จะช่วยฉันได้ ว้าว เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลากินพวกมันแล้ว เปิดใช้งานเครื่องดูดหมากฝรั่ง ว้าว และตอนนี้ก็มาดูกันว่าลูกโป่งจะใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอทำลูกโป่งใหญ่กว่าฉันแน่นอน
Oh, oh no!
ให้ตายเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ทำแค่ลูกโป่งของฉันแตกนะ เธอยังทำเค้กของฉันหายไปด้วย แล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ก็เอามันกลับมาแปะที่เดิมสิ ก็ได้ ฉันแค่ตกใจไปหน่อย ไม่น่าถึงตาเธอกินหมากฝรั่งแล้ว ในที่สุด เพื่อจะเอากระดาษออกก่อน ฉันต้องเตรียมเครื่องมือพิเศษออกมา ได้ผลดีเยี่ยม และตอนนี้เธอก็จะกินได้หมดเลย พวกเธอพร้อมจะเห็นลูกโป่งของจริงหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลย มิลาหยุดนะ มันใหญ่เกินไป แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะเธอกลับมาบนโลกได้ยังไง ฉันมีความคิดแล้ว เราต้องทำลูกโป่งให้แตกด้วยที่ยิงหนังสติ๊กนี้ อเล็กซ์ยิงเลย ทำไมเป็นฉัน ไม่งั้นมิลาคงบินไปนอกโลกแน่ ไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอด ริต้าทำได้ดีมาก เธอล่วงลงมาแล้ว ฉันเพิ่งคิดไปว่าต้องเป็นเพื่อนกับนกซะแล้ว ฉันดีใจมากๆที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ
Oh no!
อืมฉันได้ผลทับทิมแค่เดียวเอง และฉันมีเต็มไปหมดเลย เป็นสิบผลเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วดูกองผลไม้ของฉันก่อนสิ ของฉันอร่อยกว่ามิล่าเธอกินก่อนเลย
Okay.
เย้ ฉันชอบทับทิมมากๆเลย ดูเม็ดเล็กน่ากินข้างในก่อนสิ ก็จริงที่มันกินไม่ค่อยสะดวก แต่ฉันมีที่หนีบเป็นตัวช่วยในการกินมันล่ะ อร่อยและสะดวกสุดๆ และมือก็ไม่ต้องเลอะด้วย แต่มันคงจะดีกว่านะ ถ้าฉันเอาเม็ดทับทิมมาวางไว้บนจาน และกินภายในครั้งเดียว แบบนี้สิยิ่งอร่อยขึ้น หนึ่งร้อยเม็ดเป๊ะเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ นั่นก็หมายความว่าฉันจะได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยเป็นร้อยเท่า ถึงฉันจะได้ทับทิมแค่ผลเดียวแต่ฉันมีความสุขมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องหาอันที่อร่อยที่สุด การผ่าทับทิมอาจจะง่าย แต่การบีบมันให้แตกด้วยมือเปล่านี่สิ อ๋อ แย่จังอเล็กซ์ ตอนนี้เธอดูเหมือนคนบ้าสุดๆ การเป็นคนบ้ามันไม่อร่อยเหมือนการกินทับทิมนี่สิ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ อเล็กซ์เสียสติไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่กินทับทิมแสนอร่อยหมดแล้ว บางทีวิต้าเธออาจจะเป็นแบบเดียวกับฉันก็ได้ เพราะงั้นเลิกเสียเวลาดีกว่า ใช่เลย ถึงเวลาของฉันแล้ว มิล่าฉันขอมีดหน่อยสิ เอาไปเลย
Awesome!
แค่กินทับทิมธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าคั้นเป็นน้ำผลไม้ น่าสนุกสุดๆเลย ดูสิ ฉันมีเครื่องคั้นผลไม้ด้วย ว้าว เครื่องใหญ่จัง เครื่องใหญ่สำหรับผลไม้ทับทิมใหญ่ๆ และยังได้ทับทิมออกมาเยอะด้วย มีเท่าไหร่บีบให้หมดเลย ฉันจะได้มีน้ำทับทิมเยอะๆ ดูน้ำคั้นนี้สิ มันกำลังอ้อนวอนให้ฉันดื่มมัน โอ้เปรี้ยวไม่เบานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบมันอยู่ดี ฮะมันอร่อยไหมล่ะ อร่อยสุดๆ วีต้ามีน้ำผลไม้ติดบนหน้าเธอน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันเช็ดมันออกได้ง่ายๆเลย ให้ตายสิ ฉันได้โค้กแค่กระป๋องเดียวเอง ฉันได้มากกว่า ดูสิว่ามิล่ามีกี่กระป๋องกันนะ ใช่ ดูสิ ฉันได้โค้กมาเป็นตึกเลย
Okay.
งั้นฉันขอดื่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็มีโชคอยู่บ้าง โค้กไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และหลังจากดื่มมันก็มีเสียงท้องร้องอยู่เสมอ ฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว จะดื่มโค้กทุกกระป๋องพร้อมกันเลย
Awesome!
ก่อนอื่นฉันต้องเปิดมัน จากนั้นฉันก็ต้องการหลอดพิเศษที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลย โอ้ฉันว่ามีอะไรบางอย่างออกมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่าเกรงขามสุดๆเลย เธอคิดว่าไงล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบเป๊ปซี่มากกว่า และฉันก็ได้มากระป๋องหนึ่งด้วย เจ๋งไปเลย เพื่ออะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็หล่น แล้วไง ก็ปล่อยมันพังลงมาสิ จากนั้นฉันก็ไม่ต้องเอื้อมแล้ว ฉันว่าฉันคงดื่มโค้กทุกกระป๋องได้ภายในครั้งเดียวสบายเลย เราเชื่อในตัวเธอ ฉันไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังแน่นอน โอ้โห เธอดื่มมันจริงๆ แค่อย่าทิ้งขยะใส่เราก็พอ ใช่เลย มันเป็นกระป๋องนะ มันเจ็บสุดๆตอนโดนกระป๋องฟาดหน้า โทษที ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มิลาเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเห็นพุงตัวเองหรือยัง เห็นแล้ว มันก็แค่แก๊ส อ้าใครก็ได้ช่วยที นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉิน มิราเลอหนักมาก เออ ไม่เอาแล้วนะมิลาไม่เอาโค้กแล้ว อ่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันดื่มมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ สาวๆน่าสนใจอ่ะ มีอะไรรอเราอยู่นะ ฉันคิดว่าพวกเธอต้องชอบมากๆ พวกเธอจะได้แมลงสาบเป็นรางวัล ดูสิมันน่ารักแค่ไหน โอ้ยน่าขยะแขยง แย่จัง แต่ยังไงพวกเธอก็ต้องวาด และต้องวาดด้วยนิ้วเล็กๆแบบนี้ มันช่วยพวกเธอวาดได้ง่ายขึ้น ถึงจะแปลกนะ แต่พวกเธออาจจะชอบมันก็ได้ และอย่าลืมว่าพวกเธอมีเวลาแค่หนึ่งนาที น่าฉันไม่อยากได้แมลงสาบ แต่ฉันแสดงทักษะการวาดรูปทุกคนได้เห็นนะ ฉันคิดว่าฉันทำได้สวยมากแน่ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสู้ฉันได้หรอก ให้ตายเถอะดินสอหักเลย แล้วที่นี่ฉันจะวาดด้วยอะไรล่ะ จริงด้วย ฉันมีเครื่องเหลาดินสอนะ คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ สวยจังเลย ทีนี้ก็มาวาดรูปต่อกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องเหลาดินสอเนี่ย เออไม่นะ มันระเบิดเต็มไปด้วยขี้ดินสอแล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็เหลาดินสอได้ เอาขี้เลื่อยออกแล้วก็มาเริ่มวาดกันดีกว่า เรียบร้อย นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเต็มไปด้วยขี้เลื่อยอะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันช่วยเอาออกเอง ขอบคุณมากนะเธอน่ารักมาก ไม่กอดแล้วล่ะ แล้วนี่คืออะไร กระดาษมาจากไหนอะจูลี่ หยุดโยนของได้ไหมเนี่ย อะไรของเธอล่ะ ก็เธอรบกวนฉันอยู่ไง
Okay.
อะไรนักหนาเนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเอาขยะออกให้หมดเลย แต่เธอว่าสวยมากเลยนะ ฉันจะเอามันไปด้วย นี่แล้วฉันหายไปไหน challenge จบแล้วนะ เธอพูดถูก challenge รอบนี้จบแล้วได้เวลาแสดงผลงานของพวกเธอ วีต้าเธอจะทำได้ดีกว่านี้นะ dislike
Could you please?
มิล่างานของเธออยู่ที่ไหน แบบนี้ไม่ได้นะ เธอไม่ชนะแน่นอน จูลี่จะทำให้ฉันมีความสุข ฉันชอบภาพวาดของเธอมาก เพราะมันมันคือของฉันนะ หยุดนะสาวๆทะเลาะกันได้แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ว่าฉันไม่อยากเข้าใจปัญหาพวกเธอหรอก ปัญหาของตัวเองก็มากพอแล้ว มิล่าเธอจะได้แมลงสาบไป เธอน่าจะพยายามมากกว่านี้ เอ้ยแย่ที่สุดเลยฉันพยายามแล้ว อะไรกันเนี่ยไม่เคยเห็นแมลงสาบแบบขนาดนี้มาก่อน แล้วอะไรอยู่ข้างล่างอะมันดูเปล่งประกายอะอะไรกันเนี่ย มันคือแหวนอะแท้ๆด้วย สุดยอดไปเลย ฉันโชคดีจริงๆ สวยจริงๆด้วย สาวๆ ครั้งนี้มีรางวัลที่พิเศษยิ่งกว่ารอพวกเธออยู่นะ ใครชอบอาหารทะเลบ้าง เพราะหนึ่งในพวกเธอจะได้ปลาหมึกยักษ์และเลื่อนแต่น่ารักตัวนี้ไป ล้อกันเล่นหรือไงเนี่ยเอ้ยและครั้งนี้พวกเธอต้องใช้สีแบบนี้ในการวาดรูปบนกระจก หวังว่าคงทำได้ เวลาเริ่มเดินแล้ว
Come on! Okay.
ฉันเคยชอบวาดด้วยสีแบบนี้มาก่อนตอนเด็กๆ เพราะงั้นฉันคงชนะแน่นอน ให้ตาย มันดูเหมือนรอยเปื้อนเลอะๆเลย ต้องลบออก ใช่แล้ว เธอทำงานแย่ๆแบบนั้นออกมาได้ยังไง แต่ฉันจะวาดอะไรเจ๋งๆให้ดูนะ ถึงเรามันจะเป็นปลาหมึกที่น่ากลัวก็ตาม แต่เราก็สามารถให้มันน่ารักและก็สวยได้ ฉันคิดว่ามันเจ๋งไปเลย
Awesome!
ฉันเห็นด้วยกับมิล่ามากๆ นอกจากนี้ยิ่งเธอวาดปลาหมึกได้ดีเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้ปลาหมึกจริงก็น้อยลงไปเท่านั้นแหละ
What?
แต่ว่าสีฟ้าของฉันหมดแล้ว
Yeah!
บอกว่ามิล่าคงไม่ว่าฉันจะยืมนะ นี่อะไรกันนะ ไม่ขออนุญาตฉันเลยนั้นเนี่ย มาดูกันว่าเธอจะชอบยืมไหม ถ้าขวดสิ่งนี้เป็นของเธอตลอดไปนะ มันต้องตลกมากแน่นอน ฮ่าฮ่าขำไปเลย เอาไม่นะ อะไรกันเนี่ย ฉันเอามันออกไปได้ยังไง ก็ได้ เราต้องวาดให้เสร็จก่อน วิต้าเธอว่าอะไรอะมันดูน่าขนลุกมากกว่าฝันร้ายชัดๆ
Bingo!
พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ เดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอ ถ้ากระจกแตกล่ะ เธอคงไม่พูดอย่างนั้นอีกแล้ว ไม่นะ แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดี
Bingo!
ฉันไม่อยากกินปลาหมึกอะแต่ว่าการที่ฉันใช้แกล้งคนอาจช่วยได้ก็ได้นะ เยี่ยมไปเลย สาวๆหมดเวลาแล้ว ได้เวลาอวดภาพวาดของเธอ
Come on!
จูลี่เก่งมาก มันออกมาสุดยอดไปเลย วีต้ารูปของเธอมาแสดงถึงความสยดสยอง เสียใจด้วยนะ ไม่ถูกใจฉันเลย
Gross!
มิล่าฉันคาดหวังจากเธอมากเหมือนกัน แต่ทำไมงานของเธอถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ฉันผิดหวังจริงๆ ฉันคิดว่ามันจะยุติธรรมดี ถ้าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองไม่สนใจกติกาได้รับปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ไป วิต้าและมิล่าปลาหมึกยักษ์เป็นของเธอ สมควรแล้วเราเข้ากินเลยจะได้ดูแล้วก็หัวเราะไง พวกเธอปฏิเสธไม่ได้หรอก ยังไงก็ต้องกินปลาหมึกยักษ์ตัวนั้น งั้นมันหลง โอ้ย มันน่าขยะแขยงฉันไม่คิดมันจะแย่ขนาดนี้ ทีนี้ก็ตาฉันลองแล้วฉันกลัว มันน่าขยะแขยงจริงๆอะ จูลี่หัวเราะอะไร ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหัวเราะเยาะฉันแบบนั้น วีต้าเธอทำให้จูลี่เห็นว่าใครได้หัวเราะคนสุดท้ายกัน ฉันเห็นด้วย จูลี่เอาไปเลย เฮ้ย พวกเธอทำอะไรเนี่ย น่ารังเกียจจริงๆ ตอนนี้ฉันมีหนวดแทนผมแล้ว แค่ล้างน้ำเปล่ากินมันคงไม่ออกง่ายๆแน่ ใน challenge รอบที่สามจะเป็นอะไรนะ
Oh.
ครั้งนี้พวกเธอโชคดีมากเรื่องรางวัล ดูสิว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้น่ารักแค่ไหน และอีกครั้งพวกเธอต้องวาดด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดา พวกเธอต้องแต่งหน้าตัวเองให้ดูเหมือนเจ้าหมาที่น่ารักที่สุด และมีเวลาแค่หนึ่งนาทีในการลงมือ
Okay.
เริ่มได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเจ้าหมาน้อยตัวนั้นน่ะ ฉันก็อยากเหมือนกัน เพราะงั้นต้องรีบแล้ว
Awesome!
เราทุกคนอยากมีเพื่อนที่น่ารักแบบนั้น ครั้งหนึ่งฉันเคยแต่งหน้าเป็นหมา คิดว่าทักษะนี้จะมีประโยชน์กับฉันนะ สาวๆแต่งหน้าเก่งมากเลย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรลงไปเนี่ย หน้าฉันพังหมดเลย ขอโทษแต่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ รู้อะไรไหม เอานี่ไปเลยจะไม่มารบกวนฉันตอนวาดรูปอีก โอ้ยงั้นเหรอ งั้นเธอก็เอานี่ไป หน้าเธอจะเลอะเหมือนกันด้วยนะ นี่มันขำมากเลย พวกเธอดูแย่มาก พวกเธอดูไม่เหมือนหมาแต่ดูเหมือนผีอะอย่าแตะต้องฉันนะ หมดเวลาแล้ว ได้เวลาตัดสินใจว่าใครจะเป็นเจ้าของหมาตัวนี้ วีต้านี่มันแย่มาก เจ้าหนูอย่าไปมองเธอนะ มิล่าเธอไม่ได้ดีกว่าเลย
What?
ก็จริงอยู่การแต่งหน้าของเธอไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันดูไม่น่ารักเหมือนเจ้าหมาตัวนี้ จูลี่เธอเก่งมาก และเธอเพิ่งได้รับเพื่อนใหม่ตัวนี้ไป โอ้เย่ ดูสิ มันสวยแค่ไหน และก็น่ารักมากด้วย
What?
พวกเธอจ้องอะไรกัน ฉันต้องต่อสู้กับผู้แข่งขันของฉันนะ แล้วทำไมมันถึงไม่กินแบบเนี้ย โอ้ไม่นะ เจ้าหมาน้อยน่ารักวางระเบิดที่ไม่น่ารักออกมา เอ้ยน่าขยะแขยง ทีนี้เจ้าหมาน้อยตัวนี้ก็เป็นของเรา ส่วนเนื้อและขยะของมันไปยุติธรรมดีนะ
Hello?
สาวๆในรอบนี้รางวัลสุดหรูรอพวกเธออยู่ ดูสิสร้อยคอเส้นนี้งดงามแค่ไหน และนั่นพวกเธอจะได้รับมันไป
Please.
พวกเธอต้องวาดด้วยขวดนี้ที่มีกาวสีและก็ glitter อยู่ ฉันคิดว่ามันต้องเจ๋งมากๆ เวลาเริ่มเดินไปกันเลย
Okay.
ฉันมั่นใจฉันต้องเป็นเจ้าของสร้อยคอเส้นนั้น สาวๆที่เหลือดูไม่เหมาะกับมันเลย เราจะบีบกาวโง่นี่ออกมาได้ยังไงกันนะ โอ้ไม่นะ มันพังหมดแล้ว แล้วฉันจะลบมันได้ยังไง หรือว่าทาสีทับลงไปเลยจะดูดีขึ้น ไม่จริงไม่มีอะไรได้ผลเลย ทำยังไงดี จูลี่ไม่ตลกเลยนะ
Uh-oh.
เธอต้องโดนบ้างเลย ก็ได้ก็ได้อย่าแตะต้องฉันนะ ฉันวาดรูปอยู่นะ ฉันก็รู้เลยว่าสร้อยคอจะวาดยังไงดี
Oh.
แต่คนอื่นได้มันไปไม่ได้หรอก มิล่าอย่าโกรธกันนะ แต่เธอต้องเจอความรุนแรงของการด้วยตัวเอง ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ แค่ต้องเพิ่มกาวสีแดงสักสองสามหยด วิเศษไปเลย
What?
นี่มาอะไรกันเนี่ย ทำไมขวดมันติดอยู่กับมือของฉันนะ
With you.
จูลี่ฝีมือเธอใช่ไหม ฉันเหรอ บ้าวีต้าต่างหาก อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องสัมผัสกับกาวว่ามันดีแค่ไหน แต่ไม่ใช่ที่มือแต่เป็นที่หน้านะ สำหรับเธอ ฉันคิดว่ามันเข้ากับเธอดีนะ ช่วยฉันด้วย เอาฉันออกไป ฉันหายใจไม่ออก เอาไม่นะ คิ้วฉันออกมาแล้วอะฉันต้องเอามันกลับไปที่เดิม มิล่าเธอไม่ควรหาเรื่องฉันเลย เพราะงั้นเธอต้องเจอ หยุด หมดเวลาแล้ว แสดงผลงานของพวกเธอออกมา
Come on!
รีต้าเธอไม่ตั้งใจอีกแล้วนะ นี่เป็นงานที่แย่มาก ไม่มีข้อแก้ตัว จูลี่เธอก็ไม่ได้ดีกว่าเลย สาวๆเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอนี่ เธอรู้วิธีวาดรูปนี่นะ มิล่าดีมากฉันไม่ใช่มีความสุขอยู่เสมอ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสงสัยรางวัลต้องเป็นของมิล่า ยินดีด้วย โอ้สวยจังเลยเห็นฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก จูลี่อยากได้เหรอ ฉันใส่ให้ไหม
Hey! No. What?
แต่แน่นอนฉันไม่ให้หรอก โอ้อย่าคิดโกหกถ้าอย่างนั้นไม่มีใครได้มันไปหรอก เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเพิ่งรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเมื่อกี้เองนะ มันสวยมากจริงๆ สาวๆจะเห็นหน้าบรูของตัวเองนะ ที่สร้อยคอก็ซ่อมไม่ได้แล้ว